สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมาเกม Jujutsu Kaisen นะครับ วันนี้เราก็จะมีตัวละครใหม่แล้วกันนะ เป็นตู้ใหม่นะ ถ้าใครได้ดูปกคลิปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้ใหม่นะครับ นี่ครับ คือตู้ของโกโจซาโตรุนะครับ เป็น Teacher นะ ก็เป็นระดับของ แอล ที ดี นะครับ อ่า แล้วก็เป็นท่าแสงด้วย อ่า เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ เจ็ดพัน นะ แล้วก็เป็นตั๋วที่ไว้สุ่มนะ มีแค่แปดนะ แต่ตอนนี้ อ่า มันไม่สามารถเอาตั๋วรวมกับเพชรได้นะ เดี๋ยวเรามาสุ่มโดยใช้เพชรก่อนละกันนะ ซึ่งถ้าเราสุ่ม ยี่สิบห้า ครั้งเราก็ได้ชิ้นส่วนมา ห้า อันนะ หรือไม่เราก็มีโอกาสได้ตัวนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราลองสุ่มกันดูดีกว่า โอ้โห เกลือเลยโลแรก มันมาสุ่มครั้งต่อไปจะไม่ได้นะครับ อ่า เพราะว่ามันต้องใช้ตัวในการสุ่มนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่น อ่า ตัวละครเลยแล้วกันนะ มันมีนี่ครับ ดันอยู่ตรงนี้ ก็เป็นดันของโกโจซาโตรุนะครับ มันก็จะเป็นมอลพาร์ทนะ อยู่ตรงนี้ สามารถเติมมันได้ แล้วก็จะมี Hero Story นะครับ ก็คล้ายๆของคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็นเนื้อเรื่องนะ ซึ่งในเรื่องก็จะแจกของนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ มันก็เหมือนจะได้พวกอันนี้เอาไว้ปลดวอลพาร์ทนะครับ เป็นสายฟรีก็มันเหมือนจะแจกตั๋วด้วยมั้ง ถ้าเราชนะนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เล่นโกโจก่อนนะ แล้วเราก็เลือกทีมไปนะ เอาเป็นทีมที่เป็นท่าแสงเหมือนกัน แล้วก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่ง อ่า ไปเริ่มเลย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งฟอร์มมาด้วยดิ อันนี้เป็นความเร็วดับคูณห้านะครับ อ่า เดี๋ยวลองปรับลดแล้วกัน อ่า เป็นคูณหนึ่งนะครับ ถ้าของโกโจก็โคตรโกงอ่ะ จริงๆ ถ้าเอาไปลงดันนี่สบายนะครับ แต่ตอนนี้ผมเหมือนจะไม่ผ่านแฮะ อุ้ย ตายไปตัวหนึ่งเลย อันนี้นอนใหม่นะ เป็นมียาคำสาปนะครับ ของตัวที่เป็นคลิปที่แล้วนั่นเองนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ถ้าใครยังเล่นเกมอยู่ก็ฝากกดซับกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็มีเกมใหม่ๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะ หรือเกมเก่าๆย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อ ผู้สามอีกอะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็โจมตีอยู่นะ นี่ครับ ท่าโคตรเท่อะ เป็นการหลอมรวมนะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอนิเมะ ลืมเหมือนกัน ผสมนะครับ เออ เนี่ยครับท่าไม่ได้ของฝั่งตรงข้าม
無謀では相手にならない。
มีเรียกมังกรด้วยโคตรเท่ ในร่างปัจจุบันตัวนี้มันเหมือนจะไม่มีมังกรเรียกออกมานะ อันนี้เป็นร่างตอนที่เรียนอยู่กับโกโจนะครับ ก็คือตัวนี้
愛してるよ。
อันนี้ก็เป็นตัวที่โผล่ใน The Movie นะครับ ตัวที่ใช้ท่าไม้ตายมาเมื่อกี้ อะไรปั๊บเป็นคูณห้าเลยแล้วกัน เนี่ยถ้าช็อต ไม่รู้มันติด stun หรือเปล่านะ แต่ก็เหมือนเป็นการโจมตีหมู่ อ่าชนะแล้วนี่ครับ damage สูงสุดก็เป็นโกโจนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ตั๋วมั้ง น่าจะตั๋วแหละ อ่ะก็ผ่านแล้ว เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ ตั้งฟอร์มก่อนแล้วกันนะเอาฟอร์มอันนี้ก่อนแล้วกันโอเคแล้วเราก็เลือกตัวมานะครับ ไม่รู้ว่าตัวละครไหนเก่งนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไป เนี่ยก็ ตีไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากิจกรรมตอนนี้ใกล้หมดแล้วเหลือประมาณ สองสาม วันนะ ไม่รู้คลิปนี้ลงไปกิจกรรมจะหมดแล้วหรือยังนะ ก็หวังว่าคงจะยังมีอยู่นะ โอเคฟันไปเรื่อยๆนี่ถ้าไม่ตายหลอมรวม โคตรแรงเลย โชว์ มังกรขย่ำไปเลย นี่ประมาณนี้ ไอเนี้ยไม่นึกว่ากล่องอันนี้มันจะสุ่มนะว่าจะได้ตัวสุ่มหรือว่าได้ตัวละครนะ อันที่ดีที่สุดก็คือตัวละครนะครับ ก็คือได้ตัวละครเลยเป็นห้าสิบชิ้นส่วนนะครับ ก็เอาไปค้าเป็นตัวละครได้เลยนะเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันนะ แต่ว่า อันนี้เล่นได้อยู่ปะเนี่ย อันนี้เนื้อเรื่องนะ ข้ามไปแล้วกัน โอเคยังเล่นได้อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูก่อนแล้วกันนะครับ มา มันมีตรงนี้ด้วยนี่มาโอเคครับกดเคมไปนะ ก็คือการเคลียร์อ่า quest นะ ตอนนี้ก็ถึงด่านที่สามแล้วนะครับ อ่ะมันก็จะของตามนี้แหละ แต่ว่าบางดันยังไม่เปิดนะ เพราะว่าเวลายังไม่ถึงนะ บางทีเวลาวันสุดท้ายบางทีก็ยังไม่ปลดนะครับ ต้องถึงวันสุดท้ายก่อนถึงจะถึงอ่าด่านที่สิบนะครับ ประมาณนี้ โอเคไปที่กระเป๋า ก็เปิดอันนี้ เฮ้ย ได้สามอัน ถ้าเป็นของคลิปก่อนได้แค่สองนะ อันนี้ถือว่าดีอยู่ อ่าลองสุ่มได้ไหมอ่ามีสิบเอ็ดใบนะ อ่ะสุ่มเลย โอ้เกลือจัด ต่อไปก็ summon อีกหกครั้งน่าจะการันตีโกโจนะ อันนี้แค่น่าจะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นต่อแล้วกันนะ นี่ก็เหมือนจะ ได้ quest ของมอเตอร์พาร์ทมั้งอ่ะเคมาแล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อสุ่มเหมือนกัน แต่เป็นตัวธรรมดานะโอเคลง story เริ่มมาเลยดีกว่า เอาเป็นโกโจต่อแล้วกันนะ แล้วก็นี่ อันนี้ด้วย อันนี้ก็เหมือนจะเก่งนะ อ่ะลองแล้วกันธาตุน้ำสามธาตุแสงสองนะ มันก็มีผลนะครับสำหรับธาตุนะ ให้ดูทางด้านซ้ายมือนะ ตรงนี้ เห็นไหม มันก็จะเพิ่ม stack ต่างๆนะก็ถ้าธาตุเหมือนกันหมดก็ของก็จะดีขึ้นนะ แล้วก็จะมีพวก buff ต่างๆทำให้ ตีแรงขึ้นประมาณนั้น โอ้ฝั่งตรงข้ามก็เอาเรื่องอยู่นั่นนะ เนี่ยแต่ฝั่งเราก็ใช้เรื่องเหมือนกัน นี่ครับต่อเลย เรียกมีแพนด้าคุงออกมาสู้ชนะปะเนี่ย อ๋อฝั่งนั้นที่สตันไปแล้วนะติดใบเลยนะโอเคโอ้โหห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคตรโกงแต่ถ้าจะทำโกโจจริงๆให้เป็นตัวรองแล้วกันครับตัวอื่นก็มันได้ชิ้นส่วนง่ายกว่าโกโจนะโกโจก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับแค่เราเอาไปใส่ในอ่าที่เพิ่มเลเวลนะอันนั้นน่าจะดีกว่านะเพราะชิ้นส่วนมันได้ยากจัดอะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันโอเค เนี่ยครับตัวนี้ที่อยู่ในอ่าคลิปก่อนนะตัวนี้ ก็เรียกตัวนี้เป็นตัวป้องกันได้นะเออก็เท่ๆประมาณนี้แหละแต่ทำไมทีมเราดูเหมือนจะแพ้เนี่ย เลือดเหลือครึ่งหลอดทุกตัวแล้วเนี่ย ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเราแค่ไปเลือกตัวละครมาใหม่นะ โอ้ยแต่ฝั่งนั้นเลือดเพิ่มได้ไงวะ โอเคทำไม่ตายครับโอ้ม มันจะติดบัฟอะไรไม่รู้ฝั่งนั้นโกงปะเนี่ย โอเคหลอมรวมไปเลย ช็อตไปดีโหตัวนี้มันยืนนิ่งเลยเว้ย มันติดโล่ต่างๆนะครับดูดิ ผมน่าจะตายหมดปะเนี่ยโอ้โหเกือบนะ เออชนะครับเรียบร้อย อ่ะต่อไปเลยแล้วกันนะครับอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ไป ความจริงเอาหมีแพนด้าคุงมาก็ได้นะเพราะว่ามันจะเพิ่มโล่ให้เรานะ อันนี้น่าจะแพ้นะเนี่ยดูจากทรงแล้ว ฝั่งนั้นมีตัวฮิวด้วยนะครับเป็นคุณลุงคนนี้นะ น่าจะเป็นอาจารย์จากโรงเรียนอื่นนะสำหรับในเรื่องอนิเมะนะครับแต่จำไม่ได้ว่าเป็นอาจารย์ท่านไหนแต่ว่าเหมือนจะ อ่ากวนตีนเหมือนโกโจนะครับโกโจเป็นกวนตีนตะแก่นั่นนะเออประมาณนี้ ก็ตลกดีเหมือนกันนะ โอเคฝั่งนั้นเลือดเพิ่มรัวๆเลยเว้ย ต้องทำลายลุงก่อนนะ เฮ้ยตีตัวหลังก็ได้นะตัววิ่งเมื่อกี้ ตูมช็อตไป เรียบร้อยปะเนี่ยเออ โอเคครับตัวฮิวตายไปแล้ว นี่ก็เล่นเรื่อยๆเลยชิวๆนะ ช็อตนี้โคตรแรงอ่ะ เรียบร้อยครับ อ่า อันต่อไปยังไม่ปลดนะเห็นไหม มันต้องปลดอันนี้ก่อนเนาะเออลืมลืมลืม อ่า มันจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าด้านไหนที่มันยังล็อกอยู่ก็แสดงว่าวันยังไม่ถึงนะก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่เราก็มากดรับของได้นะครับมีสิบ chapter นะ อ่า วอลเลอร์พาร์ทนี่ก็กดเคลมได้นะครับอ่า ของอัปเกรดแหละ ไปดูตรงกระเป๋านะครับ ชึบ อ่ะเผื่อได้ตัวห้าใบ โอ้สองใบเองเว้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดานะ โอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้สักตัวเลย โอเค เปิดธรรมดาก่อนแล้วกันนะ อันนี้มันก็เป็นมอนต่างๆนะ เปิดเปิดไปนะ อันอื่นก็เปิดไม่ได้แล้วครับ ไม่มีอ่าเพชรแล้วก็ตัวนะ หมดแล้ว โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ใครมีสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะ หรือใครอยากขิงกันก็คอมเมนต์กันไว้ได้โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย